อาหารสำหรับนักวิ่งครับเนี่ยก็มีตามที่เห็นครับเนี่ยอาหารสำหรับนักวิ่ง
ห้าปีหญิงฟันรันนะครับ
มีกาแฟโอวัลติน
ทองนาจอมทอง
อาหารเช้าผลไม้ครับ
อ่ามอบถ้วยรางวัลด่วนนะครับมาแล้ว
อันนี้แตงโม แล้วก็เป็นพวกโจ๊กข้าวต้มครับ อันนี้เป็นน้ำครับแล้วก็
ตีนตีนตีนขอตีน
ได้เลยค่ะหยิบอันนี้ก็หยิบได้
อยากกินตีนไก่
อันนี้ขนมครับ
อะไรครับ อันนี้ได้ไก่มานะครับ ได้ตีนไก่มานะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เอาขนมครับสองซองสามซองก็เอาไป เอาไปไว้หน้าหลังรถไป
โอเคครับนี่ครับ
เยอะไปเยอะไปเอาออกอีกนึงเอาออกกันนึงเอาสามอันเอาสามอันเอาสามอัน
อ๋อละลายเลย
อ่าโอเคครับโดโด้ก็เอาสามอันอันนี้ตีนไก่ครับตีนไก่ไปไว้หลังรถครับ
โอเคครับ นู่นครับไก่เขาทำอยู่ครับสด
เอาไป เออทำสดๆครับมีปิ้งไก่โอ้ปิ้งไก่หอมห่วยมากเลยครับ ปิ้งไก่เขาสวนเขาสวน
ๆว่าง
ไม่ใช่เขาสวนกวางเขาเขาอ่าหนองแคน เขาหนองแคนนะครับอันนี้ครับโอเคครับ เดี๋ยวจะเอาไก่สักหน่อย